สวัสดีครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอัดคลิปกันอีกแล้วครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาถึงหมู่บ้านแล้วเดี๋ยวเรามาพัฒนามาดูหมู่บ้านกันหน่อยดีกว่านะครับ โอเคหลังจากที่ไม่ได้มานานครับ วันนี้ก็จะมาทำมาเรียกว่าบ้านด้วยครับ เราจะมาสร้างบ้านกันนะครับ เดี๋ยวผมมาเยี่ยมมาแลกหมู่บ้านซะหน่อย มา มาดูหน่อยซิว่าลูกหลานเป็นยังไงบ้าง ไม่มีลูกหลานอะไรเพิ่มเติมเลยเหรอ สวัสดีซอมบี้ สวัสดีจ้ะสวัสดี ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีจ้ะ โอเค เดี๋ยวเรากลับบ้านกันก่อนเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เรากลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับ ซึ่ง โอ้ my god โอเค เรากลับมาถึงที่บ้านแล้วนะครับคุณผู้ชม โอเคโอเคโอเค เดี๋ยวเก็บของก่อน เราได้ไม้มาค่อนข้างพอสมควรนะครับ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปเรียกว่าสร้างบ้านกันเลยดีกว่าครับ จากที่คุณผู้ชมสอกขอมาแบบอย่างเยอะ ว่าให้สร้างบ้านหน่อยนะครับ ขอมาทางทวิตด้วยนะครับ ทาง Discord ด้วยเช่นกันนะครับ คือผมต้องบินให้ได้ตอนนี้ อยากจะบินในเหมืองจริงๆเลย อยากบินนะ บินในเหมืองไม่ได้หรอ โอ้โหมันช้านะกว่าจะไต่บันไดเสร็จเนี่ย อย่างช้าเลย ช้าจังเลย ช้าอะไรขนาดนี้เนี่ย เฮ้ยเร็วๆเลยตีไต่มันเร็วๆหน่อย control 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 V control V เออลืมบอกไปครับ ผมไม่ได้เข้าไมค์กับคุณทัศน์นะคะ ต่างคนต่างเล่น โอเค ขอทองนะจ๊ะ โอเค มา เดี๋ยวผมจะแปลไม้ ไม้แพรเอ้ยไม้ ไม้เบิร์ดนะ เป็น แพลงนะครับ โอเค มา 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 เดี๋ยวเราจะมาสร้างบ้านกันเลยดีกว่า เราจะสร้างบ้านกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่สร้างบ้านสิ ขยายบ้านเพิ่มนะครับ บ้านนี้มันกระจอกเกิน เกินไปอ่ะ เออ กระจอกเกินไปนะครับ เราจะขยายบ้านนะครับ คุณผู้ชม เปลี่ยนทุกอย่างใหม่หมดเลยเนอะ แบบขยายบ้านเพิ่มให้มันใหญ่ขึ้นนะครับ โอเค ขยายให้มันใหญ่ประมาณนี้ พื้นที่ใช้สอยอะไรมันจะได้เยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ต่อมาจากตรงนี้เลย ต่อมาแบบเหมือนเดิมนะครับ ต่อพื้นด้วย เดี๋ยวผมเริ่มดำเนินสร้างโครงเลยดีกว่า เหมือนเดิม ความสูงเหมือนกับ เรียกว่า บ้านหลังหลังเก่า โอ้ย น่ารำคาญจริงอะ เดี๋ยวปิงมันเยอะมากคุณผู้ชม ผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นอย่างนั้นได้ไงนะครับ ใช้เป็นไมคราฟวิลล่านะครับคุณผู้ชม ไม่ได้ลงปลั๊กอินอะไรเพิ่มนะ ลบสาม โอเค โปรแกรมอัดตอนนั้นผมมีปัญหาแบบหนักมาก ผมไม่รู้ว่าทำไงดี ก็เลย ลองแก้แก้มั่วๆเอาแล้วมันก็ได้นะครับคุณผู้ชม โอเค มา บ้านหลังใหม่นี้คือมีคนขอมาว่าให้ทำบ้านนะครับ ก็จัดไปเลยทำบ้านให้นะครับ โอเค เพราะบ้านผมก็พื้นที่ใช้สอยไม่พอเหมือนกันนะครับ ต้องทำบ้านใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมให้เพชรคนนี้ก่อนนะครับ พอมีเพชรอยู่บ้างนะ เออเพชร เดี๋ยวผมลงไปเอาของเพิ่มเติมจากข้างล่างหน่อย ชึบ มีเสื้อเพชรอยู่ อ่ะ มีเพชรอ่ะ ทำชุดเกราะเพชรเอา เอากันเลยแล้วกัน เอ๊ะ ทำไมผมได้เพิ่งได้ achievement เนี่ย คือผมอธิบายไปแล้วนะครับ ว่าผมย้าย achievement จากเซิร์ฟเวอร์ปกติ เซิร์ฟเวอร์เก่าไม่ได้นะครับ ก็ต้องอย่างเงี้ย เกลียดมากเลย เออ เออ คุณทัศน์อยู่ไหนอะ อยู่ไหนเนี่ย ฮัลโหล โอเค ตอนนี้เราได้ให้เพชรกับเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ Netherite เราจะให้เขาอัปเกรดเป็น Netherite เลยดีไหมเนี่ย ไม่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 ให้เขา หาเอง <sighs> ให้เขาหาเองดีกว่านะครับ โอเคโอเค เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเลยดีกว่า อืม ไต่ให้มันเร็วๆกว่านี้หน่อยดี ไต่ช้ามากนะครับ ผมบอกเลยว่า เล่นไมน์คราฟไม่ต้องอดทนหน่อยครับ มันไต่ช้ามากบันได ช้าจังเลย ทำไมช้าอย่างนี้เนี่ย โอเค เวียนหัวมาแล้ว โอเค จัดไป เอาไม้เบิร์ดมา วางอะไรของคุณเนี่ย ปะโถเอ้ย วางไม่ได้เรื่องเลย วางให้มันตรงๆหน่อย โอ้ยอย่ามาเบียดเดปะท้อ วางเบี้ยวอีกแล้ว เอ้ากูก็วางเบี้ยวด้วยเว้ยชอบมากเลย โอเค วางตรงนี้ ปึ๊บปั๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บโอเค ก็ตรงนี้ปึ๊บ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  ปั๊บปิ๊บปั๊บปุ๊บ ปั๊บ อ้าวไม้หมดไม่ไม่พอ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค ไปหากระจกมาเผาก่อนนะครับคุณผู้ชม โอเค หน้าต่างผมไม่เอาเยอะครับเพราะว่ามัน นี่เป็นไงบ้านอย่างใหญ่อะใหญ่มากๆเลย คราวนี้แบบพวกการเก็บของอะไรเงี้ยพอร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับคุณผู้ชมโอเค ทำไมมีแค่อันเดียวเองอะทำไมน้อยจังเลย ไปหาเพิ่มมาก่อน กระจกหายไปไหนหมดเนี่ย <sighs> เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับตอนหากระจกเสร็จเนอะ ตอนนี้ครับเราก็กำลังจะวางกระจกไว้ที่บ้านของเรานะครับ วางไป แล้วจากนั้นเราก็จะทุบเตียง อย่างเยอะ แล้วก็เอาเตียงมาวาง ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค โอเค เป็นการเสร็จสิ้นนะครับ เดี๋ยวเราทำเตาเผาเพิ่มดีกว่านะครับ เพราะว่าต้องเผาอะไรเยอะแยะมากๆนะครับ เดี๋ยวไปขุดหินเพิ่ม เอ้ยขุดหินเพิ่มต่อดีกว่า ขุดตรงนี้แหละ เดี๋ยวผมมี pickaxe ยังอันนี้แล้วนี่ จะยังยังยังอันนี้มัน โอ้โห Efficiency V เลยเหรอ เออจริงด้วย อันนี้ผมไปโดมาจาก มันเรียกว่า End City นี่นะ อือฮึ เดี๋ยวเอาเป็นอัปเกรดเป็น Netherite ซะหน่อยดีกว่า ผมว่ามันน่าจะดีเลยนะ เออ pickaxe มา pickaxe ระดับเทพนะครับคุณผู้ชม โอเค ว่าโหไปตีบวกกับอันเก่าน่าจะดีอยู่พอสมควรเลยนะ ว่า ทำไมผมได้ cobblestone เนี่ย cobblestone มา เออ ต้องการหินเยอะๆเลย ต้องการ cobblestone เยอะมากๆ ต้องการแบบเยอะๆ เอาไว้ทำฟาร์ม เอ้ย เอาไว้ทำเตาเผา โอเค ประมาณนี้น่าจะพอแล้วแหละ จัดไปขึ้นไปข้างบนอีกแล้ว ช้ามากเดี๋ยวผมทำลิฟต์น้ำดีกว่าไปหาลิฟต์น้ำมาทำนะครับคุณผู้ชม มันน่าจะเร็วกว่านี้เยอะนะครับ โอเค รอไป อืม เฮ้ยทำไมผม what the fuck ติดอะไรเนี่ยเมื่อกี้ ผมต้องไปซ่อมแซมอะไรเยอะแยะนะครับคุณผู้ชมบอกก่อน อ่า <laughs> เขาตายอีกแล้วนะครับ โอเค เน็ตก็พอๆกันนะครับ ไม่ดีพอๆกันนะครับ โอเค ทำเป็นเตาเผาจัดไป เตาเผา ปึ๊บ จุด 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 โอเค ได้มาสี่อัน เรียบร้อย สี่เตาสิไม่ใช่สี่อัน ขอใช้ขวานทุบไปก่อนนะชั่วคราวนะครับ อ้าว leave the game ออกเกมไปแล้วนะครับ โอเค เราก็จะวางเรียกว่าเตาเผานะ วางไว้ตรงหนึ่ง สอง สาม สี่ เอาไว้ตรงนี้แหละ จบนะครับ อันนี้ เอาไว้ มาจากไหน เออ จะตก ตอนนี้ผมเหลือผมคนเดียวอยู่ในเซิร์ฟแล้วนะตอนนี้ โอเค ตอนตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย ได้ทองมาอยู่พอสมควร โอเค เก็บไว้ อ๋อ ตรงนี้ออกไปหน่อย โอเค ประมาณนี้แหละ ก็ดีละ ผมเคลียร์ของก่อน ตกมาทุกทีเลย กะจะปิดคลิปก็ไม่ได้ปิดนะครับ ต้องมานั่งเก็บของข้างล่าง โอ้ยเยอะไปปะเนี่ย firework rocket ตอนนั้นผมค้ามาเยอะเกินนะครับคุณผู้ชม โอเค เก็บไปก่อน เก็บเก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บเก็บ เอาท็อตมา จะไปปักท็อตข้างบน <sighs> ตายอีกแล้วครับคุณผู้ชม อืม เมื่อไหร่มันจะตายเสร็จเนี่ย ตายนานจังเลย โอเค ตายเสร็จแล้วครับ ไม่ควรจะเสร็จนะครับคุณผู้ชม โอเค เอาท็อตมาปักครับ เพื่อความสว่างครับ แล้วมอนก็จะไม่เกิดด้วย โอเค ดีมาก ถือว่าข้างหน้าหรือว่าข้างหลังมันอาจจะไม่สวยหน่อยก็ตามนะครับ โอเค ก็คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่านะครับ ก่อนดีกว่า ก็วันนี้นะครับ เราเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมจะทำอะไรก็ลองติดตามชมกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็นั่นแหละครับ ตามนั้น ได้สร้างที่ขยายบ้านไปเรียบร้อยแล้ว ส่วนมากเก่าทำจากหินครับ เพราะว่าชั่วคราวนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ